วันพืชมงคล 2566 เปิดคำทำนายพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ปีนี้พระยาแรกนา เสี่ยงทายได้ผ้าห้าคืบพระโคเสี่ยงทายกินหญ้าเหล้า วันพืชมงคล 2566 ปีนี้ตรงกับวันพุธที่วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 นับว่าเป็นพระราชพิธีสำคัญ เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรของชาติ โดยมีสองพระราชพิธีที่ทำรวมกันคือ พระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์อย่างหนึ่ง ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพิธีพราหมณ์ประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธีสนามหลวงในปี 2566 กรมปศุสัตว์ได้ทำการคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ จำนวนสอง คู่คือ พระโคแรกนาขวัญ พระโคพอมีความสูง 165 เซนติเมตร ความยาวลำตัว 225 เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอก 214 เซนติเมตร อายุ 11 ปีพระโคเพียงมีความสูง 169 เซนติเมตร ความยาวลำตัว 238 เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอก 209 เซนติเมตร อายุ 11 ปี พระโคสำรอง พระโคเพิ่มมีความสูง 159 เซนติเมตร ความยาวลำตัว 236 เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอก 201 เซนติเมตรอายุ 13 ปี พระโคภูมีความสูง 157 เซนติเมตร ความยาวลำตัว 242 เซนติเมตร ความสมบูรณ์รอบอก 205 เซนติเมตร อายุ 13 ปี สำหรับพระโคแรกนาขวัญและพระโคสำรองประจำปีพุทธศักราช 2566 เป็นโคพันธุ์ขาวลำพูน มีสีผิวขาวอมชมพูขนสีขาวสะอาดทั้งลำตัวไม่มีจุดด่างดำหรือสีอื่นบนลำตัวเขามีสีขาว ลำตัวเป็นลำเทียนเขาทั้งสองข้างมีลักษณะโค้งสวยงาม ดวงตาแจ่มใสสีน้ำตาลอ่อนขนตาสีชมพู บริเวณจมูกขาวกีบสีขาวขนหางเป็นพวงสีขาวยาวลำตัวช่วงขาหลังและกีบมีความสมบูรณ์แข็งแรง เวลายืนและเดินสง่า วันพืชมงคล 2566 พระยาแรกนาได้เสี่ยงทายหยิบได้ผ้าห้าคืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี สำหรับของกิน7สิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคนั้นมีข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้าน้ำและหญ้า ถ้าพระโคกินสิ่งใดก็จะมีคำทำนายไปตามนั้น โดยวันพืชมงคล 2566 พระโคได้ทำการเสี่ยงทาย ทำนายได้ดังนี้ พระโคกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ พระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง